อ่ะสวัสดี สายบุญสายธรรมสายบารมี พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช บรรยากาศ ทั่วฟ้าเมืองไทย นะ ครึ้มด้วย บรรยากาศแห่งฝนฟ้าอากาศ รวมถึง วังนาคินคำชะโนด นะ ให้ท่านทั้งหลาย มันดูแลกายสังขารนี้ นะ ถึงแม้กายสังขารนี้ จะเต็มไปด้วย สิ่งที่เป็นมูดคูด นะแต่เราก็ต้อง ดูแล นะดูแล ดูแลดินน้ำลมไฟ รูปของเรา นะหรือว่ากายของเรา แต่ว่าจงมีปัญญา สติปัญญา ในการ ที่เรา ดูแลกายสังขารของเรา แต่ว่าอย่าลุ่มหลงจนมอมเมาเพราะวันใดวันหนึ่ง เราก็ต้องออกจากกายสังขารนี้หรือ ที่เขาเรียกว่า บ้านเรือน ถ้ามันได้ผุพังไปแล้วที่ซ่อมแซมไม่ได้ ก็ต้องไปหาบ้านใหม่เหมือนเปรียบเสมือนกายสังขาร ที่มันร่วงโรยไปแก่เฒ่าไป ฉะนั้น เราท่านทั้งหลายจง ใช้จิตที่อยู่ในกายสังขารนี้มันสร้างคุณงามความดี นะมัน ภาคเพียรพินิจพิจารณา อันไหนดีอันไหนไม่ดี จิตดวงนี้นะ จะกินในสิ่งที่เป็นความดีและความไม่ดีนะกลืนกินคือเสพอารมณ์ ของความดีและความไม่ดีนะแล้วนำออกมาทางกาย นำออกมาทางใจ ฉะนั้นเราจงใช้จิตดวงนี้ นะ กินสิ่งที่เป็นความดีเป็นบุญเป็นกุศล สิ่งใด ที่มันเป็นสิ่งไม่ดีเพียรพยายามลดละเลิก ให้ออกจากจิตดวงนี้ นะเป็นกำลังใจให้ท่านทั้งหลาย นะ ที่ต้องทำสัมมาอาชีพนะที่ต้อง นะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนาใดๆก็ตาม จง ระลึกด้วยสติปัญญา คุณความดีสัมมาอาชีพของเรานะ ขอให้ท่านทั้งหลาย จง ตั้งมั่นในคุณงามความดีจงรัก ในสัมมาอาชีพของท่านทั้งหลายแล้วแบ่งปัน ด้วยความเมตตาต่อกันด้วยสิ่งที่ดีต่อกันภัยพิบัติก็มีมาตลอดเยอะแยะมากมายฉะนั้นนะเราท่านทั้งหลาย จงตั้งมั่นอยู่ในความดีให้เฮงให้ดังให้ปังให้รวย